สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ พัดลมใครใช้ลูกปืนแบบนี้ครับ เวลาเปิดแล้วมีเสียงดังวีดและเสียงดังแครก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 ครับ ก็ต้องถอดออกมาแบบนี้ครับเพื่อนๆ แล้วก็แงะฝาลูกปืนออกแบบนี้ครับ ค่อยๆแงะครับ ใช้มีดคัตเตอร์แงะก่อนแล้วค่อยเอาไขควงงัดออกครับ ก็งัดยากพอสมควรครับ ถ้าเป็นฝาเหล็กแบบนี้ครับ ก็ต้องแงะออกทั้งสองข้างครับเพื่อนๆ นี่ครับ ออกสองข้างแบบนี้เลยครับ ลูกปืนแบบนี้เวลาดังดังไม่เหมือนบูทครับ ดังเสียงดังแสบแก้วหูเลยครับเพื่อนๆ ผมก็จะใส่ทินเนอร์ครับ ล้างจาระบีเก่าออกให้หมดครับ ล้างให้หมดเกลี้ยงเลยครับเพื่อนๆ ให้เห็นเม็ดลูกปืนใสๆเลยครับ แบบลูกปืนก็มีข้อดีครับ แต่ก็มีข้อเสียครับ ข้อเสียของเขาก็คือจาระบีแห้ง เพราะว่าพัดลมมันร้อนครับ ก็จะเสียงดังครับ ส่วนเจ้าตัวพัดลมที่ใช้บูทก็จะมีข้อเสียครับ เวลาบูทแกนหลวมก็ต้องเปลี่ยนทั้งบูททั้งแกนครับ ถ้าเป็นลูกปืนก็เราก็จะเปลี่ยนเฉพาะลูกปืนครับ สอง สองข้าง ตัวแกนเราไม่ต้องเปลี่ยนครับ นี่คือข้อดีของลูกปืนครับ ถ้าเป็นบูทก็จะเปลี่ยนทั้งบูททั้งแกนครับ ถ้าใช้แบบบูทก็จะใช้งานได้ยาวนานกว่าครับเพื่อนๆ หยอดน้ำมันได้ครับ เวลาพัดลมฝืดถ้าเป็นบูทล้างสะอาดแล้วเราก็จะมาเช็คลูกปืนครับ อันไหนใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ครับ ก็จะฟังเสียงเอาครับเพื่อนๆ ถ้าไม่มีเสียงดัง เวลาหมุนแบบนี้ถ้าไม่มีเสียงดังก็ใช้ได้ครับ หมุนแล้วไม่ขัด และลื่นดีไม่มีเสียงอย่างนี้ก็ใช้ได้ครับ ถ้าไม่มีเสียงแบบนี้ก็ถือว่าผ่านครับ ผมก็จะทาจาระบีแบบนี้ครับ จาระบีตัวนี้เป็นของใหม่ครับ แต่เป็นสีดำทนความร้อนสูงครับ อัดเข้าไปในลูกปืนทั้งสองข้างครับ ให้พอดีครับ ไม่ต้องเยอะมากครับ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ ขอบคุณครับทาเข้าไปแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ ทั้งสองด้านครับ ลูกปืนตัวเล็กๆแบบนี้ครับ ถ้าอย่างดีหน่อยราคาจะสูงครับ ตัวหนึ่งเก้าสิบบาทครับ ผมไปลองถามดูแล้วครับ ถ้าเป็นของถูกราคาทั่วไปประมาณ สามสิบห้าบาทครับ ใช้แป๊บเดียวครับ ใช้ไม่ทนครับ ถ้าพัดลมที่ใช้บูทก็ยังพอหยอดน้ำมันได้ครับ แต่ลูกปืนนี้หยอดน้ำมันไม่ได้ครับ ก็ต้องถอดออกมาแก้ไขแบบนี้ครับเพื่อนๆ ผมจะใส่ฝาปิดลูกปืนข้างหนึ่งก่อนครับ ปรากฏว่ากดไม่เข้าครับเพื่อนแน่นมาก ผมก็จะต้องใช้วิธีนี้ครับเพื่อนๆ วางกับพื้นเรียบๆแบบนี้ครับ เอาด้านฝาลงล่างครับ แล้วก็หาเหล็กอะไรก็ได้ครับ มาวางแบบนี้แล้วก็เคาะเบาๆครับ เขาจะเข้าไปแบบนี้เลยครับ ง่ายกว่ากดเอาอีกครับเพื่อนๆ ลูกปืนขนาดใหญ่ขนาดเล็ก ถ้าอาการดังแล้วลูกปืนไม่แตกไม่คลอนครับ ก็ ซ่อมด้วยวิธีนี้ก็ใช้ได้ ยาวๆเลยครับเพื่อนๆ ลองไปทำดูครับ เมื่อใส่ฝาเสร็จข้างหนึ่งแล้วครับ ผมก็จะเอาน้ำมันเครื่องแบบนี้ครับ น้ำมันเครื่องใหม่ของน้ำมันเครื่องรถยนต์ครับ ดีกว่าครับ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ เอาให้ซึมเข้าไปให้ถึงสองข้างยิ่งดีครับ แล้วก็พอใส่น้ำมันเครื่องผสมกับจาระบีแบบนี้ครับ ก็จะทำให้ลื่นขึ้นครับ แล้วใช้ได้นานด้วยครับ ผมก็จะปิดอีกฝาอีกข้างหนึ่งแบบนี้ครับ ก็ใช้วิธีเดิมครับ ก็เคาะแบบนี้เบาๆเหมือนเดิมครับ ง่ายมากครับ เคาะแบบนี้ นี่ครับ เราก็จะได้ลูกปืนมาเหมือนใหม่เลยครับทีนี้ ก็จะใช้ได้ทนครับ ลองไปทำดูครับเพื่อนๆ ตามสูตรนี้เลยครับ ลูกปืนทุกขนาดครับ ทำได้หมดครับ ถ้าไม่แตก ไม่คลอนครับ ดังเฉยๆครับ ก็ทำพิธีนี้ได้เลยครับ ถ้าลูกปืนไม่แตกไม่หลุดไม่คลอน แต่มีเสียงดังเหมือนตัวที่ผมซ่อมอยู่นี้ครับ ก็ซ่อมใช้แบบนี้ครับ ก็จะใช้ทนกว่าซื้อมาใหม่ครับ ถ้าซื้อมาใหม่มาใส่ก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ เพราะว่าพัดลมมีความร้อนสูงครับ เวลาใช้งานจาระบีแห้ง ก็จะดังเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เราก็จะได้ลูกปืนเหมือนใหม่เลยครับเพื่อนๆ ต่อไปก็เช็ดตัวจาระบีส่วนเกินออกให้หมดครับเพื่อนๆ เช็ดออกให้หมดครับ ตามรูตามที่ติดอยู่ข้างๆ เอาออกให้หมดครับ ต่อไปผมก็จะใส่แหวนล็อกลูกปืน ตัวนี้ครับ เป็นแหวนล็อกมีร่องอยู่ครับเพื่อนๆ ก็จะใส่เข้าไปเลยครับ แกนโรเตอร์ตัวนี้ครับเป็นของพัดลมมิตซูบิชิครับเพื่อนๆ รุ่น สิบแปด นิ้วครับ พัดลม สิบแปด นิ้วมิตซูใช้แกน แปด มิลอยู่ครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นของฮาตาริจะเป็นแกน เก้า มิลครับ ก็จะใส่ลูกปืนแบบนี้ครับเพื่อนๆ กดไม่เข้าก็ต้องใช้ แป๊บส่งแบบนี้ครับ เป็นแป๊บนิ้วหนึ่งครับ ก็จะพอดีกับขอบนอกลูกปืน ตัวนี้พอดีครับเพื่อน จะเสมอขอบนอกพอดีครับ ก็ต้องใช้ไม้หรือค้อนเคาะส่งเบาๆแบบนี้ครับ ค่อยๆตอกลงไปเบาๆครับเพื่อนๆ เขาก็จะลงไปแบบนี้ครับ ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ครับเพื่อนๆ เคาะเบาๆก็ลงแล้วครับ แบบนี้ครับ ตอนถอดลูกปืนผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ครับ ก็จะถอดยากกว่าตอนใส่ครับ ต้องอาศัยตัวดูดออกครับ จะมีตัวเกี่ยวแล้วขันออก ถ้ามีตัวถอดลูกปืนก็ง่ายครับเพื่อนๆ ถ้าทุบหรือตีออกจะทำให้แกนเบี้ยวได้ครับเพื่อนๆ ผมหาแหวนล็อกลูกปืนอีกข้างไม่เจอครับเพื่อนๆ ไม่รู้กระเด็นไปไหนก็ต้องอาศัย แหวนมาทำเอาครับทีนี้ พอดีได้แหวนรูพอดีครับ สวมไม่เข้าแบบนี้ก็ใช้ได้เลยครับเพื่อนๆ น่าจะเป็นรูเจ็ดมิลครับ เนี่ยผมทำมาก็จะได้แบบนี้ครับ ก็ใช้สว่านเจาะรูเอาครับเพื่อนๆ ผมก็ได้ใส่เข้าไปแล้วครับ อาจจะหลวมนิดนึงครับเพื่อนๆ แต่ก็ใช้ได้ครับ ก็จะเป็นพัดลมมิตซูบิชิ สิบแปด นิ้วครับ หลังจากซ่อมลูกปืนไปแล้วครับ ก็จะมาใส่กันเลยครับเพื่อนๆ มาดูขดลวดครับ ยังใหม่อยู่เลยครับ พัดลมตัวนี้ยังไม่เคยผ่านการซ่อมมาครับ ลูกค้าเอามาให้ซ่อมครับ เป็นการแกะครั้งแรกครับ สำหรับเจ้าพัดลมตัวนี้ครับ ยังไม่เคยซ่อมมาครับ คิดว่าเพื่อนๆเคยแกะพัดลมแล้วดึงฝาออกแบบนี้ สายหลุดออกมาเป็นยวงครับ เคยไหมครับเพื่อนๆ ถ้าพัดลมใช้บูทจะใช้ได้ยาวนานกว่าลูกปืนครับเพื่อนๆ เวลาแกะฝาจะดึงแกนออกต้องระวังครับ สายมักจะหลุดออกมาครับ ซ่อมไม่ได้เลยครับทีนี้ หลังจากซ่อมลูกปืนมาแล้วครับ ก็หมุนได้คล่องดีแล้วครับ เสียงไม่ดังแล้วครับ นี่ครับ ครับไม่มีเสียงลูกปืนดังแล้วครับเพื่อนๆ
เจ้ามิซูรุ่นนี้ครับเพื่อน นี่ครับรุ่นนี้เลยครับ
ต่อไปผมจะมาเปิดครับ หลังจากซ่อมลูกปืนไปแล้วครับ รุ่นนี้ใช้ลูกปืนครับ ไม่ใช้บูทครับ ผมจะลองเปิดดูครับ เพื่อนได้ยินเสียงไหมครับ ดังตื้อตื้อตื้อตอนสตาร์ทครับ นี่ครับ ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ครับ ปิดก่อนครับ ตอนสตาร์ทยังได้ยินเสียงตื้อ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 ครับ
ซ่อมลูกปืนแล้วก็ยังไม่จบครับเพื่อนๆ
ต่อไปผมจะลองเปลี่ยน C ดูครับ ตัวนี้ครับ C ตัวใหม่ครับ หนึ่งจุดแปด ไมโครฟารัดครับ สั่งมาใหม่ครับ ของแท้จากศูนย์ครับเพื่อน ตัวละ เก้าสิบ บาทครับ ส่งแล้วก็ตก หนึ่งร้อย บาทครับ ของแท้ครับผม จะถอดปลั๊กออกก่อนครับ ครับ นี่ตัวเดิมเขาครับเพื่อนที่ติดมากับเครื่องครับ ผมถอดออกมา เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนตัวนี้ดูครับ เนี่ยตัวใหม่ครับที่สั่งมาครับ ก็ได้ต่อไปแล้วครับ ต่อใช้ชั่วคราวก่อนครับ ผมจะต่อแบบนี้ครับเพื่อนหมุนเข้าไปกับสายเดิมเขาครับ ครับ นี่ตัวเดิมและตัวเก่าครับที่ถอดออกมาครับ ต่อไปผมจะลองเปิดดูครับ หลังจากเปลี่ยน C ตัวใหม่แล้วครับเพื่อนนี่ครับ ตัวเดิมครับ ลองเปิดดูครับ
กดปุ๊บหมุนติ้วเลยครับเพื่อนๆ
นะครับ เสียงหายไปแล้วครับ แรงแรงกว่าเดิมเลยครับเพื่อน นี่ครับ อยู่ที่ C ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูครับ ว่ายังเหลือค่า หนึ่งจุดแปด ไมโครอยู่ไหมครับ เกียร์สองครับ เกียร์สามครับ โอ้ แรงเยอะเลยครับ นี่ครับ
จบแล้วครับเพื่อนๆ เที่ยวนี้จบครับ เปลี่ยน C ไปด้วยครับ ซ่อมลูกปืนแล้วเปลี่ยน
นี่ครับ
C ครับ
ถ้าเกิดซ่อมลูกปืนหรือเปลี่ยนลูกปืน เปลี่ยนบูท เปลี่ยนแกนแล้วยังมีเสียงดังตืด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 ตอนเวลาสตาร์ทใหม่ๆครับ
พัดลมไม่ค่อยมีแรงตอนสตาร์ทใหม่ๆ และมีเสียงตืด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 ก็ต้อง
เปลี่ยนตัวนี้ได้เลยครับเพื่อน C Cap Run แบบนี้ครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดแปด ไมโคร ใช้กับ สิบแปด นิ้วครับ พัดลม พัดลม สิบหก นิ้วก็ใช้ได้ครับ ต่อไปผมจะวัดค่าของสีตัวนี้ครับ ที่ถอดออกมาครับ ตัวเดิมครับ ก็ปรับไปที่
นี่ครับ ที่วัดย่านวัด C ครับ ไมโครฟารัดครับ ตัวนี้ครับ ผมจะวัดให้ดูครับ ว่าจะได้ หนึ่งจุดแปด ไมโครฟารัดไหมครับ นี่ครับ ตัวเดิมครับ ที่ทำให้พัดลมไม่มีแรงครับ นี่ครับ ไม่ถึง หนึ่งจุดแปด ครับ ได้ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ไมโครครับ ถ้าอย่างนี้ใช้ไม่ได้ครับ ถือว่า C แห้งครับ นี่ครับ ค่าลดลงครับ ได้ ศูนย์จุดแปด กว่าๆครับเพื่อน ถ้าอย่างนี้ใช้ไม่ได้ครับ พัดลมจะมีเสียงดังครับ และไม่มีแรงครับ นี่ตัวใหม่ครับที่ผมใส่ไปเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้เพื่อนๆดูครับ นี่คือตัวใหม่ครับ ผมจะวัด นี่ครับเพื่อน ตัวใหม่ครับ เขาจะได้ตาม ตามสเปคเลยครับ หนึ่งจุดแปด ไมโครกว่าๆครับ ถ้าอย่างนี้ใช้ได้ครับเพื่อน นี่ครับ ก็จะได้ตามค่าที่ระบุไว้ในในตัวเขาครับ หนึ่งจุดแปด ไมโครตัวนี้ครับเพื่อน
ผมก็ได้ใส่ C เข้าไปในกล่องในสไตล์ของมิตซูครับ เขาจะมีกล่องเหล็กแบบนี้ครับเพื่อนๆ ประกอบฝาส่งคืนลูกค้าครับเพื่อนๆ จบงานครับ คลิปนี้คงได้สาระไม่มากก็น้อยครับเพื่อนๆ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ตามรับชม คลิปนี้สวัสดีครับ